น้องปอมนะครับมาอาบน้ำเพื่อที่จะดูแลสุขภาพผิวหนังของน้องนะครับ น้องจะมีลักษณะของการเป็น black skin นะครับ คือขนหลุดร่วงมากกว่าปกติ แล้วก็ มีผิวหนังที่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ <laughs> โวยวายมันจะเป็นน้องสปิทนะ เป็นเพื่อนซีเขา อันนี้นะครับสาเหตุของการเกิด black skin ก็อาจจะเกิดจากพันธุกรรม หรือว่าภูมิคุ้มกันของตัวน้องเองนะครับ ที่ทำให้เกิดการเป็น black skin นะ การรักษาก็คือจะต้องดูแลเรื่องอาหารนะครับ แล้วก็รักษาตามอาการของน้องว่ามีแผลผิวหนังไหม แล้วก็ใช้อาหารที่บำรุงสุขภาพผิวหนังและขนให้เยอะๆหน่อยนะครับ น้องจะได้หายไวๆขึ้น แล้วก็อาบน้ำด้วยแชมพูที่อ่อนโยน นะครับ ที่มีผลต่อการดูแลสุขภาพผิวหนัง แล้วก็สุขภาพขนของน้องด้วยนะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการที่จะ โกนขนสั้นน้องจนหมดนะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวหนังและขนของน้องให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาอย่าปล่อยให้น้องเล่นดินด้วยไม่งั้น มันจะมีเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ผิวหนังเขาอักเสบได้นะครับ โอเคครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารพวกปิ้งย่างนะครับ ที่จะทำให้เกิด ขนหลุดร่วงนะครับ พวกนั้นออกไป น้องก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ต้องรักษาความสะอาดให้น้องด้วย ไม่ปล่อยให้น้องเล่นดินด้วยนะ แต่ตัวนี้ชอบขุดดินมาก เพราะว่ามีพื้นที่ที่บ้านมีพื้นที่เป็นสวนนะครับ น้องก็จะชอบขุดดินแล้วเปื้อนดินมาตลอด ที่ช่างอาบน้ำให้เมื่อกี้ก็เห็นมีดินออกมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องรักษาเรื่องความสะอาด แล้วก็ดูแล ผิวหนังและขนของน้องไม่ให้เป็นแผลด้วยนะครับ เพื่อนก็โวยวายใหญ่ โอเค อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 ครับ พี่ช่างกำลังแต่งขนให้กับน้องปอมนะครับ น้องมีลักษณะของผิวที่เป็น black skin นะครับ พี่ช่างก็จะตัดแต่งขนให้ ดูดี แล้วก็ไม่เก็บกับความอับชื้นนะครับ ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าขนยาวแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องความอับชื้น สิ่งสกปรก นะครับ แล้วก็ไม่สั้นเกินไปจนเห็นผิวหนังของน้องนะครับ เพราะว่าขนน้องบางอยู่แล้วนะครับทำให้ผิวหนังของน้องติดเชื้อแบคทีเรียได้ง่าย น้องชอบเล่นดินด้วยนะว่าชอบไปขุดดินชอบวิ่งในสนามหญ้า ครับถ้าสุนัขที่เป็น black skin ต้องระวังเรื่องความสะอาด แล้วก็ระวังไม่ให้น้องเปื้อนดินนะครับ ไม่งั้นผิวน้องอาจจะอักเสบได้ง่ายนะครับ อันนี้แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารไม่ให้กินของปิ้งย่างนะครับระมัดระวังของปิ้งย่างอาหารคนนี่งดเลยนะครับ ใช้เป็นอาหารสูตรที่ช่วยบำรุงผิวหนังและขน อาจจะบำรุงด้วยน้ำมันตับปลาหรือว่าอาหารเสริมที่ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องนะครับ เพราะว่าการเกิด black skin เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากภูมิคุ้มกันของน้องเองนะครับ มันมากับเรียกว่ากรรมพันธุ์นะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าไปทำหมันแล้วจะมีโอกาสหายไหม การทำหมันให้กับสุนัขที่เป็นแบล็คสกินคือการไม่ให้เกิดการถ่ายทอดลักษณะของแบล็คสกินไปยังสู่รุ่นลูกรุ่นต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นการทำหมันก็ไม่ใช่วิธีการรักษา แต่ก็ช่วยลดการเกิดแบล็คสกินในรุ่นต่อๆไปนะครับ ไม่ให้ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของน้องได้นะ แล้วก็นั่นแหละครับ ส่วนการดูแลก็คือจะดูแลเฉพาะตัวเขานะครับ ให้ผิวหนังแล้วก็ร่างกายเขาสะอาดไม่ติดเชื้อแบคทีเรียง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ให้น้องอยู่กับความอับชื้นจนเกินไป ไม่ตัดขนสั้นน้องจนเกินไปนะ ไม่ให้ตัดขนสั้นจนเกินไป แต่ว่าไม่ให้ไว้ขนยาวด้วย เพราะว่าขนยาวมันก็จะพากันเป็นก้อน แล้วก็ทำให้ เกี่ยวกับความอับชื้นนะครับทำให้ผิวหนังเป็นผื่นแดงผื่นคันได้อีกนะ ครับอันนี้คือการดูแลสุนัขที่เป็นแบล็คสกินนะ น้องก็จะมีโอกาสหายแล้วก็ขนสวยได้เหมือนเดิมนะครับ ขอให้น้องหายไวๆอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 สนใจใช้บริการติดต่อสอบถามได้ครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ค่ารับส่งตามระยะทาง ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันครับ ที่เบอร์ 0866404443 ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ